แก๊งเกม
แก๊งเกม
สาม สอง หนึ่ง ไงครับทุกคน สวัสดีชาวแก๊งเกมทุกท่านด้วยนะครับ แหมวันนี้กลับไปอีกครั้งกับ Misao อีกแล้วนะครับผมวันนี้มารัวๆเลยนะอ่าถือว่าทดแทนในช่วงที่หายไปเนาะก็ สำหรับ part นี้เนี่ยย้อนความกันสักนิดหนึ่งนะครับผมก็เราเนี่ยได้ไปเจอกับคุโดแล้วก็โยชิโนะนะครับผมซึ่งทั้งสองคนตอนนี้เนี่ยก็ตายกลายเป็นเครื่องสังเวยวิญญาณของเราไปแล้วนะครับผม ซึ่งเราก็ได้รู้ความหลังของทั้งสองคนนะครับว่ามีต่อ Misao อย่างไรบ้างนะครับคุโดเนี่ยเป็นเพื่อนวัยเด็กของเราเนาะเออเออเป็นเพื่อนวัยเด็กของ Misao สิ <laughs> ขอไปครับคุโดเนี่ยเป็นเพื่อนวัยเด็กของ Misao นะซึ่งก็นั่นแหละครับที่ตายก็เพราะว่า เป็นพวก ignorant เนาะไม่สนใจเลยเนาะแม้ว่า Misao จะถูกแกล้งก็แทนที่จะช่วยกันเนาะทั้งๆที่เป็นเพื่อนกันแท้ๆนะครับผม กลัวเพื่อนคนอื่นจะล้อไงเออว่าเล่นกับผู้ยงผู้หญิงไร้สาระครับเอาจริงๆ <laughs> ส่วนโยชิโนะนะครับผมก็นะฮะสมควรที่จะถูกตายมากที่สุดแล้วนะครับผมสมควรที่จะถูกฆ่าที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าโยชิโนะเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวการที่คอยกลั่นแกล้ง Misao นั่นเองนะครับผมอืม ก็เลยถูกผ่าท้องตายไปนั่นเอง โอเคสำหรับ part ที่แล้วเนี่ยเราได้ key item มาเป็น Wedding Bell นะครับผมจากห้องดนตรีนะที่เราไปนั่งเขาฟังเขาเล่นเปียโนเนาะแล้วก็โดนเปียโนหนีบหน้าตาย <laughs> นะแต่เราก็ได้ item มาแล้วเนาะแล้วก็รวมไปถึง เราได้ key item มาเพิ่มหนึ่งชิ้นนะครับผมเป็นรองเท้าบูทกับ เออ snap hair tie นะผมเออ ที่รัดผมเนาะอืม วันเอ้ย อ้าวทางนี้ไม่เคยมา โอ้ ไง Fancy meeting you here ประหลาดใจมากเลยที่ได้เจอเธอตรงนี้นะ I grew curious and come to take a look ฉันแบบออกมา ดูอะไรสักนิดหน่อยเนาะ อะไรเนี่ย อ้าว เออ เฮ้ย อ้าว เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ อันนี้เป็นเหมือนหน้าเมนูเหรอ <laughs> คืออะไรวะ วันนี้เราจะลองไปสำรวจที่ห้องวิทยาศาสตร์เนาะ ผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยเรา มันยังมี item อะไรหลงเหลืออยู่หรือเปล่า ผมคุ้นๆนะในเวอร์ชั่นเก่าอะ ในห้อง ในห้องวิทย์ เฮ้ยผมเกือบลืมว่ะ ถ้าผมผ่านตรงนั้นไปผมโดนตัดครึ่งแน่นอน เออผมรู้สึกว่าในห้องวิทย์อะมันมี item อยู่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ยข้างหลัง เชี่ยเห็นไหม ผมบอกแล้วเห็นปะ วาดินเบล อันนั้นไปเลย เห็นไหมฮะ นี่มันมีห้องลับเห็นไหมทุกคน ผมว่าแล้วเอ้ย นี่มันห้องตุ๊กตาชัดเจนนะผม โอ้โห Why is there room like this in the school? Just who made this? ทำไมถึงเอ่อมีห้องที่หน้าตาแบบนี้ในโรงเรียนเนี่ย ใครเป็นคนสร้างมันกันนะ มันอยู่ในเอ่อห้องแลบห้องทดลอง แล้วพวกสัตว์ประสาทเหล่าอ่าพวกสัตว์ประหลาดเหล่านั้นมันอะไรกันเนี่ย อืมอากิก็คงสงสัยนะครับผมว่าทำไมถึงมีห้องแบบนี้ในโรงเรียน อะใครอะ มีเด็กผู้ชายหลับอยู่ในโหลแก้ว What the fuck อากิ I am another you ฉันก็เป็นเหมือนกับเธอแหละ Well พวกเราจะได้เจอกันอย่างแน่นอน but แต่ว่าโชคชะตาของพวกเรานั้นถูกถูกปฏิเสธ I will always watch you over อ้าว อะไรวะเนี่ย หรือว่าจะเป็น เป็นตัวละครผู้ชายครับ อุ้ย เอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย แม่งกูไม่น่าอยากรู้อยากเห็นเลย เกมนี้การอยากรู้อยากเห็นมันไม่ดี อ่ะ ก็คือในโหลแก้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครผู้ชายเนาะที่เขาให้เราเล่นได้ เออคงเป็นตัวละครตัวนั้นนะ อันนี้เขาบอกห้ามดื่ม ไหนลองดื่มดิ อืมโอ้โอ้โอ้ย it feel like you burning from within รู้สึกเหมือนแบบถูกเผาถูกร้อนมาจากข้างใน อ้าวเชียร์ละ ตัวระเบิดไปเนี่ย เออห้องนี้เอ้ยทำไมมีเลือด เฮ้ยนั่งได้ มันเขียน เอ่อ มีตัวหนังสือที่เป็นเลือดเนี่ย เขียนไว้บนโต๊ะ ที่นั่งนี้เป็นมีคำศัพท์ เอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน <laughs> อะไรกับเนี่ย อันนี้เป็นดาดฟ้านะ เอ้ย เอ้ยอ้าว หรือว่าผม save ไปโหลด อ้าว ได้เมล็ดพันธุ์มา เอาไปทำอะไรวะ What the fuck อ๋อ ตอนนั้นผมโหลด save แล้ว ผมไม่นั้นเหรอ ที่ผมตายอ่ะ เฮ้ย ใครอ่ะ เธอเป็นใคร เมื่อกี้ใครอ่ะ ใครอ่ะ เดี๋ยวผมได้ seed มา ผมเอาไปปลูกที่ไหนอ่ะ อ่ะ ปลูกไม่ได้ หรือว่าเราต้องไปเพาะที่ไหน มันมีกระถางตรงไหนบ้างครับ ที่ผมสามารถเพาะได้ ตอนนี้ฉัน I'm not fit to save her ฉันไม่เหมาะที่จะช่วยเธอหรอกนะ เธอเป็นคนเดียวที่ อืม พูดมาก อ๋อ ไม่ได้ <laughs> มันมีอะไรให้ผมทำบ้างเอ้ย อะไรอ่ะ อ้าว วัดความสูง เฮ้ย นอนได้ อ่ะ นอนดิ พักเหนื่อยหน่อย พักเหนื่อย อืม อุ้ย อ้าว อ้าว ไอ้เหี้ย คนเขานอนอยู่ ไม่มีมารยาท มีเมล็ดด้วย You should try plant them somewhere ไปปลูกที่ไหนก็ได้ที่ปลอดที่ปลอดภัย Hey wasn't there flower spot around here มันอาจจะมีดอกไม้ขึ้นมาก็ได้นะ อ่า นี่ไง พูดถึงเรื่องซีดด้วย ต้องไปปลูกที่ไหนอ่ะ เอาพูดถึงเรื่องบอร์ดด้วยนะ ที่ว่ามันมีโค้ด เนี่ยเราได้ไอ้นี่มา เนี่ย Adorn White Lily เอ๊ะ A B เป็นตำแหน่งโต๊ะ เป็นตำแหน่งห้องเรียนนี่หว่าทุกคน เนี่ยใช่ปะ ไอไอสี่เหลี่ยมใหญ่สุดอ่ะ มันคือโต๊ะของคุณครูเนาะ จากนั้นก็เป็นโต๊ะนักเรียนเรียงมา แถวที่สองจะเป็นโต๊ะนี้ แถวที่สามโต๊ะนี้ แถวที่สี่โต๊ะนี้ เออ มันคือห้องเรียน แต่ห้องไหนอะ เอิมนั่นสิ เอิม เดี๋ยวไว้ผม วิ่งวนไปสักแป๊บหนึ่งแล้วผมรู้นะครับว่า เดี๋ยวถ้าผมรู้ความคืบหน้าแล้ว เดี๋ยวผมจะมา ให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ เดี๋ยวขอเวลา สำรวจแบบสักใหญ่แบบพักใหญ่เลยนะครับ โทมัสก็หลับไปนะฮะ เฮ้ย นี่ไงกระถางต้นไม้ อาจจะปลูกตรงนี้ได้ก็ได้นะ นั่นไง เรียบร้อยแล้วไงต่อ แล้วก็รออย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ นี่ไง หรือว่าใช้นี่ นั่น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น What the fuck หรือว่าเราต้องรอไปสักพักหนึ่ง จ้าเอ๋ นั่นไงโตแล้ว แมปได้ดอกไม้มา Purple Lily เฮ้ย ได้แล้ววะทุกคน <laughs> แล้วเอาไปทำอะไรอ่ะ เอ่อ อ่าฮะ Did you see seed grow into lily อืม but but purple เหรอ I prefer white คิดว่าจะเป็นสีขาวซะอีก เออเดี๋ยวนะ หรือว่ามันจะสุ่มสีไปเรื่อยๆ เกี่ยวปะ Purple Lily อ่ะ แต่ในบอร์ดนี่มัน เป็นสีขาว เอ้า ทำไงอ่ะ มันกลายเป็นสีม่วงซะงั้น ในการใบประกาศมันเขียนว่า White Lily แต่ว่ามันกลายเป็นดอกม่วงอ่ะ คุณผมต้องทำยังไงวะ How did you do ได้ผสมสีเหรอ หรือว่าเราต้องไปห้องศิลปะวะ ฮะ เป็นไปได้ปะ เอาสีมาละเลงแม่ง <laughs> เกี่ยวไหม ไม่น่าเกี่ยว เดี๋ยวนะฮะ set paint ชัวร์ป้าบ นั่น โอ้โห กูนี่มันอัจฉริยะจริงๆ What the fuck What the fuck What the what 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 the fuck โอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยน่ากลัวช่วย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว โอเค ผมต้องไปห้องนี้นะฮะ ถ้าดูจากเอ่อบอร์ดอันนี้เนี่ย ต้องเป็น ผมต้องอาจจะต้องเอาดอกไม้มาวาง นั่นไงล่ะ ตรงนี้ครับ จากนั้นก็ เออแถว A คือแถวนี้ใช่ไหม อ่า ถ้านับ อันนี้เป็นด้านหน้านะ อันนี้คือ A เราวางไปแล้ว ฉะนั้นเราต้องวางตรงนี้ อ่ะ เรียบร้อย ทีนี้เราต้องไป หาห้องเรียนอื่นอีก นี้ครับ อ่ะ โอ้ยเฮีย มันเฮียอะไรวะด้านหน้า <laughs> โอเค ตรงนี้เป็นห้องเก็บฐานด้านซ้ายนะ เป็นแถวสุดท้ายจะต้องเป็นแถวนี้ และริมสุดก็คือโต๊ะนี้ ปึ๊บ มีอะไรเกิดขึ้นไหม เรารออยู่ที่ดาดฟ้านะ โอเค อ่ะ ใครวะ เชี่ยใครอ่ะ นี่ไง ไง ขอบคุณนะ ที่มอบดอกไม้ของเราให้อ่ะ We found what you're looking for ฉันเจอสิ่งที่เธอกำลังมองหาอยู่ด้วยละ เฮ้ย ขอบคุณนะ ได้โบมา ได้ริบบอน มันไม่ลากเราไปกินแล้วว่ะ โอเค ตอนนี้เราเหลือ key item อีกชิ้นเดียว มันคืออะไรวะ อีกชิ้นหนึ่ง เฮ้ย จะครบแล้วอ่ะทุกคน จะครบแล้ว หน้านี้ เออ มันจะครบแล้วอ่ะ มีตรง เดี๋ยวนะ ผมต้อง ทุกคนครับ ระหว่างที่ผมกำลังเดินหาของนะฮะ ผมเจอสิ่งมหัศจรรย์นะทุกคนดูนะ เอ่อ ทุกคนครับ ผมเดินวนมาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอะ แล้วผมก็มาคุยกับไอ้ตุ๊กตาเนี่ย แล้วผมก็ได้คีย์ชิ้นที่หกมาเว้ย The fuck ผมได้มาเลย <laughs> แบบงงๆ อ้าว ทีนี้เราก็ไปประกอบพิธีกรรมกันเลย โอ้โห ผมเดินวนมาโคตรนานอะกว่าจะเจออะทุกคน คือแบบว่า ผมเดินหานะ ผมถึงขนาดแบบว่ายอมแพ้ไปเลย แล้วก็ไปเปิดหาใน Google อะก็ไม่เจอ เออ ผมก็เลยเออลองเดินหา ผมกดมั่วๆ เจอเฉย โอเค เราตรงนี้เนี่ยเป็นแท่นพิธีกรรมนะครับผม ที่ไว้ประกอบการอัญเชิญ Misao ขึ้นมานะฮะ นี่เขาบอกว่าต้องการที่จะใช้ key item ทั้งหกชิ้น เพื่อที่จะอะไรปลดคำสาปนี้ทิ้งไป อ่ะ เรามีครบแล้วฮะ เราก็วางมับ เออ มีทั้งหมดแล้วเนาะ แต่ว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ้าว ทำไมล่ะ ชิ้นส่วนก็ครบหมดแล้ว ทำไมถึงไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่า หมายความว่าไง หรือว่าดวงวิญญาณยังไม่ครบใช่ไหมล่ะ อืม หลุมศพนี้เป็นของใครกันนะ ชื่อก็ไม่มี เอาแล้วไง ลองไปถาม Miss Library ดูนะครับ ลองไปถามคุณยูกิโนะดูนะฮะ เผื่อคุณยูกิโนะจะตอบอะไรเราได้นะครับ ไป เธอทำทั้งหมดทุกอย่างแล้วอย่างนั้นเหรอ แปลกจังเลยนะ Why didn't the dispel the curse ทำไมคำสาปมันถึงไม่หายไปล่ะ บางทีคุณโอนิกาวาระอาจจะรู้ก็ได้นะ แสดงว่าเราต้องไปหาคุณโอนิกาวาระนะครับผม ซึ่งเราต้องไปหาเขาตรงนี้แน่ๆเลย อ่ะ นี่จะเป็นจุดที่เราสามารถคุยกับเขาได้ ฉันรู้แล้วล่ะนะ เธอน่ะหาชิ้นส่วนครบทั้งหมดแล้วใช่ไหมล่ะ ยังไงก็เถอะ คำสาปนี่ก็ยังอยู่ และยังไม่หายไปถูกต้องใช่ไหม เหมือนเราจะต้องการเอ่อคนที่ต้องไปบูชายันนะนะ บูชายันอย่างนั้นเหรอ เธอเห็นเอ่อป้ายหลุมศพที่มันขึ้นสีแดงข้างนอกนั่นหรือเปล่าล่ะ ดวงวิญญาณหนึ่งดวงต่อคนหนึ่งคน ต่อหนึ่งความตาย <coughs> อ๋อขอโทษครับ <laughs> Is their name นั่นคือชื่อของเขาเนาะ จะสลักอยู่บนหลุมศพ แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยบูชายันดวงวิญญาณนั้นเนาะ แล้วถึงจะปล่อยดวงวิญญาณเธอให้เป็นอิสระ เออมีหลุมศพอยู่ทั้งหมดสี่ป้าย ฉะนั้นจะต้องใช้คนทั้งหมดสี่คน หนึ่งในนั้นมีทั้งหมดสามแล้วเนาะ เออ ตอนนี้ขาดอีกแค่หนึ่ง บางทีอาจจะมีใครที่ยอมที่จะ ยอมที่จะเสียสละได้เนาะ ถ้างั้นฉัน ฉันจะเป็นคนเสียสละนั่นเอง นั่นมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ สุสานนั่นน่ะ เป็นเครื่องมือที่จะทำให้ เออเป็นบ่อเกิดของความเกลียดชังของเธอเนาะ hate hatred Surely one who has no earn has เออประมาณว่าเขาคงไม่ยอมให้เออคนที่พยายามจะช่วยเธอเนี่ยไปสละแทนหรอกอะไรประมาณนี้มั้งเออประมาณว่าเขาต้องให้อากิเนี่ยเป็นคนช่วยเธอเนาะเธอเนี่ยเป็นคนช่วย Misao ด้วยซ้ำนะอากิ Misao คงไม่เกลียดเธอหรอกอะไรประมาณนี้อืม ยังมีหนึ่งคนที่ยังมีชีวิตอยู่ฉันคิดว่าคนคนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเครื่องมือบูชายัญได้เป็นอย่างดีเลย เออใครคนหนึ่งที่ Misao เกลียดอย่างนั้นเหรอใครกันนะ โทมะเหรออาจจะเป็นโทมะนะฮะเพราะโทมะเนี่ยก็ไปปั่นหัว Misao เนาะ อืมหรืออาจจะเป็นคุณครูคุราตะเพราะว่าครูครูคุณครูคุราตะเนี่ยสองคนเนี่ยเขาไม่ได้รับฟัง Misao นะครับผมทั้งที่เป็นลูกศิษย์แท้ๆเนาะ หรือมันจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรมากกว่านี้หรือเปล่านะผมโอเค ถือว่าเรา จบ part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ชิ้นส่วนเราก็หาครบหมดแล้วนะครับผมเหลือเพียงแต่ดวงวิญญาณที่จะนำมาประกอบพิธีกรรมนะครับผมซึ่งตอนนี้เรายัง ขาดอีกหนึ่งดวงวิญญาณเท่านั้นนะครับผม ซึ่งตัวเลือกที่เรามีให้เลือกเนี่ย ก็มีอยู่ทั้งหมดสองคนนั่นก็คืออาจารย์คุระตะกับ เอ่อโทมะคุงนะครับผมซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าทั้งสองคนไหนเป็นคนที่ Misao เกลียดกันแน่นะครับผมเพราะหนึ่งเลยโทมะเนี่ยก็ดูจะเป็นคนที่ เจ้าชู้หรือเปล่าไม่แน่ใจจากซีนที่เราเห็นที่เขาไปกันแนกันแหนไป อยู่กับโอโตเมะนะครับผมซีนนั้นนะแล้วก็เอาข้อคงข้อความที่ Misao คุยกับโทมะเนี่ยเอาไปให้ เอ่อโอโตเมะดูด้วยนะครับผมอืมกับสองคืออาจารย์คุระตะซึ่ง อาจารย์คุระตะเคยบอกกับผมว่า Misao เนี่ยเคยมาหาเขาครั้งหนึ่งแต่ว่า อาจารย์เนี่ยก็ไม่ได้คุยกับเขาไม่ได้รับฟังเขาเพราะว่าตอนนั้นอาจารย์กำลังยุ่งอยู่ แถมอาจารย์ก็รู้ดีอยู่แล้วด้วยว่า Misao เนี่ยถูกกลั่นแกล้งแต่ว่าก็ไม่ได้ทำอะไรเช่นเดียวกับคุโดนะครับผมอืม ก็น่าคิดนะครับผมเป็นคุณเนี่ยคุณจะเลือกใครฮะท่านผู้ชมอืม ก็เอาเป็นว่า part นี้ก็หอมปากหอมคอแล้วกันเนาะวันนี้ก็ ผมเนี่ยจะต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมวันนี้เหนื่อยมากเลยเพราะว่าโอ้โหเล่นไม่เคยเล่นยาวขนาดนี้นะฮะคือเดินวนนานมากนะครับผมอ่ะเออ โอเคเดี๋ยวไว้ part หน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับผมน่าจะใกล้จบแล้วล่ะฮะสำหรับ Misao เนาะก็ฝากเอาใจช่วยน้องอากิให้ช่วยโรงเรียนนี้พร้อมกับปลดปล่อยดวงวิญญาณของน้อง Misao ด้วยนะครับผมเอาล่ะไว้เจอกันนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย เย้